พี่ดอนบอก main ใน Valo ด้วยท่าทางได้ไหมครับ ตัวอะไรตัวอะไรอะไรอะฮอกคี
อาย
ฮอกอาย
ได้เอ็นสแกนไกลเหรอ
อย่าหาว่าบอกใครเรียนสารศาสตร์นะถือธนูชุดม่วงๆเป็นผู้ชาย ธานอสแน่เลยธานอสหลากขแดงมากที่เป็นพญานาคปะ พญานาคที่มันกินไข่แล้วออกมาเป็นฮัมตี้ดัมตี้ไง
เว่ยเซาเทียน
รู้เปล่าเวลาเราไปบนอะไรสักที่อ่ะเราต้องเอาฮัมตี้ดัมตี้อ่ะไปแก้บนแล้วเราก็จะได้คำขอพรจากพญานาคมา หลังจากนั้นเราก็จะได้อัญมณี Infinity Stone จากธานอสมา เสร็จปุ๊บ พอเราสะสมครบ 5 อันเราก็จะแลกเป็น 5 ชิปได้เพื่อ
อันมันมี
No chance.
พอเราแบบเราได้ Infinity Stone มาใช่ป่ะเราก็ไปที่หน้าผาหน้าผานั้นมันชื่ออะไรนะ
แต่มีเลสสเกลอยู่
แล้วพอแบบว่าเราแลก Infinity Stone มาได้ 5 เม็ด มันก็จะกลายเป็นเราอ่ะปาหินนั้นไปก่อน เม็ดแรกก็จะเป็น
Tung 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 sahur.
เม็ดต่อไปเป็น
Bombardiro crocodilo.
หลังจากนั้นก็เข้าสู่กระบวนการ brainrot อย่างเป็นทางการครับ
Huh?